นี่ไปเลย
สบายดีพี่น้อง ตำ กระปุ่นใส่หมึกใส่กุ้ง
ที่ใส่เสือบ่ที่ไปทำไมเอ่ย
ยอดนะ
ไปได้เด้
นั่ง
ไปเองน้อยใส่
ปนปน
มาพี่น้องม
สบายดีป่า
ปนปน
า
ลุ
สวัสดีป้าลุง
ง สบายดีป่าลุง
ห้ามแพงไผห้ามแพงไผลูกแพงไผ
แจ้งไผ
สี่แพงไผ่
แพงไผเขาบอกแพงแพงตัวเองดูสิตัวเอง
แพงไผ่แพงไผ่
แจ้งตัวเอง
เดี๋ยวไปไหน
นั่นนี่ได้ก็คือเก่าสิเห็ดทองตัวเองน่ะ
มาบรรลุกินข้าวนำกัน
ไปเลยได้พี่น้อง
ไปไปนั่งน้ำแม่จะบ่ไป
มา
สวัสดีพี่น้อง กินข้าว
เดี๋ยวพังพังพัง
มา
พังจะวนเด้อ นางกินข้าวเด้อบ้านนางเขาหมอกอยู่เพิ่นบอกว่า
สุกกับไหม
มัม
มัมตัวไหน
มากินให้บลุงกันจังบาท
กินตุ้งบ่ โอเคตุ้งมา ตุ้งตุ้งตุ้งกินตุ้ง
นี่พี่น้อง
แซ่บกินเห็ด แซ่บ
อยู่
แต่บ่ได้ง่าย
แซ่บ
อ่า
แซ่บอีแซ่บอีป้าลุงของป้าลุงมากินนะแม่ ป้าลุงมากินข้าวเด้อเด้อป้าลุง ป้าลุง ป้าลุง กินข้าว
ไม่ได้เลยฮะ
นี่ ป้าลุง
ปะลุงกินข้าวเนี่ย
ป้าลุงป้าลุง กินจะกินข้าว กินข้าวอ่ะลูกป้าลุงกินข้าว
เอาดูปะลุงกินข้าวน้ำกันเด้อว่ะดู
อย่า
ลองตำเองก็ตำแบบแซ่บเลยเนาะ
เบิ่งบวงด้วย
ลองน้ำนะ
ทางกินบนกลาง
มาเด้อพี่น้องเลยหมด กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อที่เบิดทุกทุกคน แซ่บ แซ่บ
พกใหญ่แพ้ตัวพิษ
งามบ่
แซ่บเลย
ตรงกลาง
พอแล้วไปทำห้องได้เนาะ
ยำไม่ได้หมดเลย
ไม่สมนะ
ถอยมาอีกอ่ะ
ดม ตักเอา
มันเป็นบนอน
อ้ำคือบนอนนอน
คือบ่นอนฮะ หัว
เป็นไง เดี๋ยวมัน
แกงให้มันที่สะท้อมันน่ะ
ให้ตัวเอง
น่าจะยกน้องสิ
นั่นน่ะเห็นอันไม่ยอมก็ยอมยอม
หยอกเขาเลยเขาเรียกมันหนาไปเลยมันหัว
นั่นน่ะแล้วเห็นนะ
โอ๊ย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 
ดูมาเขามากินมาได้แล้ว มันไม่ให้เกิดขาแล้วมันตื่นเช้ามันต้องเละ
ต้มแล้วไม่เสียหน้าไว้เนาะ
ส่วนร้านถ้าเราทำคุยกิน
มา
กบไปลองสุกไปกบ
มาเขาน่าจะช่วยบ่ ช่วยกัน
ก็
เขาก็เห็นเขายังสุกดี
ข้าวบ่วงสดน้ำเรียบร้อย
อ้าว ก็หน่อยจะเห็นเลย
ราคาโคตร สุดใจเหรอ
หยุด
ทำกับชุดซีมือ
มันขอตาอุ๊ย ไปหยอกด้วยมันกิน มันกิน
ไม่เขาตามทำแล้ว
ผมแสบ
กินเสร็จบ่ เสร็จหมดแล้ว ขอบคุณหมดแล้ว
หมดเลยนะ
หมดแล้วลูกเสร็จขอบคุณหมดแล้ว โอเคขยะเนาะน้ำเจ็บท้อง ขยะ
ทำบุดี
กินอาหารนุ่นบ่ เอาหนังกู
เอายัง
ฮะ
พวกกูไม่แต่หัวโตจะ
เฮ้ยมันดิไปติ
เลยก็เจ็บคือกันได้
อากาศก็ขึ้นแหละ
นิดหน่อยก็ขึ้นนะ
ยอมหับอยู่ ต้องแทะบ่ เอามากินกับก้อยเนาะ ค่อย
ตัวนี้พยายามจำหมดเอะ
เฮ้ยกูหาไกลลงไปหันอยู่
อืม เธอไปหาหยัง
หาหนู หาหยังหาหมูบ่
กับไผก่อน
ลาบหมูป่า
โอ้มึงป่า
หมูป่า
หมูมันเยอะงะ
ไปทางฝุ่นบ่ยังลงหลุมเนาะ
จักตัว
เจ้านาเบาสวง
อืม
บัวเอาหมากันนะมาให้แม่กินไป
เขาเห็นมันอ่ะ
การเห็ดหมูบ่
นี่ลูกไปละ แก็บบ่หามันยังเนาะ
เอามาเบิ่ง
แม่อันตัวที่ตัวไอ้ตัวอะไร
ไปกินประตูเลย หายาซะ
นะไม่เคยกินจักตัว
สองตัวค่ะ เออ
มันสามารถจากเขาสิ
เรียกแทงเอื้อย
อย่าไปวนเลยที่ลูก
ส่งบดีปันไดแล้วกินแต่เขา
ไปลุงบังไปลุงหายเลยนี่ ไปนั่งไปเก็บเอาหมากงุนมาให้แม่ไปเอาหมากงุนมาให้แม่ไป ตู้เย็นเลย ผ่าผ่ามาห้อง ห้องน้องบาง จะไม่สิกลับมาบอก มันกลับมาจะมาแห้งแล้ว
ประมาณพารังกันพึ่มมันพากันอยู่ใส่ จะหึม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 
ไป อยู่น้องคอกเอาเขาระเบิดหินบ่พอ ดีก็ว่า
โอ้ยไม่
มาแล้ว
เบิ่งหา
ไปเอาหมางุนไป
เขายิงกัน
หึ
เขายิงกันบ่เหรอ
อะไรวะ
มันเป็นผ้าดังนะพอยังดีจ้ะ ยิงกันมาจับว่ะ
ทางกระเป๋าคือกันเลยค่ะเมื่อสงคราม
หาดาว
พาหนึ่งแหล่ปีปีมา
บ่ เอฟวีลมแหงเขาพากันหลีกวันที่สา พากันสิตำกันเลย เขาเล่น
เขาเบิดเลย ไปกันเด้อ ไปกินเด้อไปหาอีกเด้อ มาอีกเด้อไปไปก่อนพ่อก่อน เออยายเด้อ ไปเลยคนใดแน่
เย็นหน่อย
เอาไหม
มันเอาหายได้นะ
เอาให้เหรอเอา
เอาให้
เอาจ้า
ลืมมาลืมจะได้แฟนมาว่ะ
เออปันกันมันว่ะ
ให้นะจ้าให้นะจ้าตอนการให้นะจ้า
เอาไปหายาแน่ เอาอีกเอาอีกไปอีกเอาอีกไปดีน้ำเด้อ หายาน้ำเด้อ ไป ไปในก็มาหามาแล้วมาหามาเก็บเอาไม้ไปก่อน ไปก่อนมันจะตกลง ไป ไปไป ยายสิไปที่ทางบ่
ยายา
ยายกินน้ำแน่
เนี่ย
ขอบใจเด้อ เออเนี่ยน้ำ
มัน
เลยคือมากู
ว่าเนี่ย
สองหน่วยสองหน่วย
น้ำมาให้ช่วงหน่วยฉันเลยนี่
กำลัง
เออ
สามหน่วย มือมือสองบ่
เออไปได้ไปทำจะเอาไปหายเอ้ยเนยตลอดข้าวไปนะ
เนี่ย มาเลย
เอาไปหายนะข้าได้หมอ
พวกว่าอะไรกระตุก
เอาน้ำน้องแม่
น่าจะให้เลย คือช่วงหน่วยเขาไป
หายนะข้าเนี่ยเอาหายนะข้าหายข้าได้เลยนะ เอาแม่น้อง
ใช่ใช่
เอาห้ามไม่พ่อ
จะกินอะไรบ้าง
เลือด
เวลากินจนมืด
อ้าวกลับมาบ้านนี้เบิดเลยบาดก็จะได้เอ็ด
สวัสดีค่ะลูก
แซ่บบ่น่ากินแล้วกินแล้ว
ไม่เขาบอกปันใด กินเนี่ยหน่อย
แซ่บหน่อยนะ ไก่ได้ฮะมานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเว้ย
เฮ้ยเอาน้องนี่นะ
ดีใช่บ่จากบาทเนาะ ทำ ปังปังใช่บ่
ชิมเห็ด
มันไม่สอ กินเลย
เบิ่งลูก ปลูกเบิ่ง
มันยักกับไฟสิตี เขาตีว่ามันแห่งตีมันขึ้นซ้ำ พอตีมันแห่งกัน เอามือมันใส่มาเอง
อ่ะ
น่าจะ
อัดเขาลายแห้งเด้อเว้ย อัดเขาลายแห้งนะ มือยาวอยู่บ่ มือยาวยาว
ไปล้างมือเลยแม่กินแล้วแล้วไปแล้วไปจับน้องโอ้ยอย่ามาพูดสีแขวอยู่น้อยๆนี่
เบิด
พบกันใหม่คลิปหน้าได้อเพียงเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมแซ่บๆนำกัน